อ่าสวัสดีครับพบกับ แมทชิงแวนการ์ด วี เอ้า <laughs> แอบทำไมเนี่ยไม่ต้องแอบไม่ทันแล้วแหละมาดูกันเลยดีกว่าครับ อุ้ย ตกใจนิดนึง
นะครับ
อ่า
ครับผม
ฟังมุม
อ่าอ่าพูด
ขาวหรือแดง
อืม
มุมขาวมุมขาวมุมขาวโจนี่ครับโจนี่จีโน่ครับเราอะไรมาเล่นวันนี้ครับวันวี
ครับ โคโนโคโนเจ็ดร้อยก่อนครับ
โคโนเจโตเดอะรากัน พบกับ คู่ต่อสู้ มุมดำ มุมดำโอมเอาอะไรมาเล่นเอ่ย
แกนบูครับ
เอ้ยเราเข้า
ครั้งแรกปะ
ฮะ
ครั้งแรกเลยวะ
ไม่ใช่เคยเคยชิงป่ะเคยชิงก่อนอันนี้
พี่บอลทำเซตสิบเอ็ดแล้วลุงก็ไปเช็คงานสิบสอง
ครั้งหนึ่ง ครั้งเดียว
ก่อนนี้ก็เคยชิง
พี่บอลน่าจะเช็คแล้วล่ะ
โอ้ยแต่เขามากับแกนบูไง
อ่า ตอนนี้มากับแกนบูอ่า
พี่อะไรพี่บอลทำได้พี่ให้ทำไปเลยพี่ไม่ต้องมาตรวจหรอก
มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า
แต่ว่าถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวพี่ดูอีกที
จะเป็นยังไงครับอันนี้อ่ะ
รู้ต่อเลยครับรู้ต่อเลยครับ
ทำไมคนรวยอวดรวยได้แต่คนจน
ผัดกันแสบหน่อย
อวดจนไม่ได้ครับ
วันนี้เพย์แมททองอยู่ฝั่งใคร
ไอ้จนก็อวดได้เว้ยผมจนนะครับ
ดูให้ดี
ที่บ้านผมมีฐานะ ยากจน
โอ้ยนิกหนามาก นี่ประมาณห้าร้อยใบแป๊บนึง ทอยก่อน แต่วันนี้ผมทอยทอยทั้งวันเลยนะเนี่ย
ไอจีไม่อยู่เลย ไม่มีลูกเต๋าเลยเมื่อวาน
เอาเอาเอาก่อนเลย
เอาเลย
เอาล่ะ
อืม
เฮ้ย
ไม่ไม่ทอยพร้อมหรือ
ได้ทำพร้อมกันเหรอ
อ๋อเอาถอยเข้ามาเหรอ
อะไร
มี
หรือ
ได้
ผมจนนะ
มีคิดว่า
เอาเอาไง
ครับแต่ที่บ้านผมซื้อบ้านไว้จอดรถ
ทำใหม่ดีกว่าทำใหม่ดีกว่าทำใหม่
อ่าอ่า
เอายังไงเอ่ย
ไอ้ทอยแบบปล่อยไปเลยสองลูก
ปล่อยพร้อมกันไปเลยปล่อยพร้อมกันไปเลย
ปล่อยมันกัน
เออ
เจ็ด
เมื่อกี้ก็ดีนะเขาได้สี
ผมอย่างไรได้เพราะผมไม่กลัว
บอลต้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้ลูกเต๋าลูกเดียวกันโยนนะ
อ่ะลูกลูกลูกเดิมลูกเดิมสองลูกลูกเดิมลูกเดียวกัน
ห้า
อ่ะโอเค
สลับลูกเต๋ากันปะ
ฮะ
สลับลูกเต๋าปะ
ไม่ได้สับซอยพร้อมกันสองลูก
ฮะ
ซอยพร้อมกันสองลูก
ใช้ลูกเต๋าลูกเดียวกันโยนไหม
ลูกเดียวกันลูกเดียวกัน
ใครโยนก่อน
อ่าโอม โอเคไปกันต่อเลยครับ
เดี๋ยวสอง
จะตึงไหมเนี่ยอันนี้จะตึงไหมเนี่ย
สบาย โอ้บอกสบาย เอาแนะนำชื่อเสียงแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไปกี่ไปกี่ใบ
สองใบครับ
เอาหยิบกินเลย เอามาใครที่ไม่เคยได้โค้ดสองร้อยก็จัดไปนะครับโค้ดสองร้อยบาท
สำหรับแบงค์ครับ ก็เธอจั่ว
เอา
แสงอัพไป
เสื้อผ้ามา
แสงอัพไปกัน
ไลท์ครับจั่วผ่าน
นี่ ดาบเล่มนี้ไม่ต้องมีคนถือ
ครับ
เข้าเลย
นี่เข้าเต็ม
อืม เธอจั่ว
ดีครับเข้าคิคิเต็มดอก
ไลท์ สกิลไม่ต้องสนามบาสหนึ่ง อะไรก็ได้จาก กองนี้ด้วย แล้วก็คอ <coughs> ดอกไม่เกินหนึ่งใบ ขอ ขอสกิลครับเลฟบริการสองใบโมห้าโม
เฮ้ย
สอง
ผม
สาม สี่ ห้า
โอ้ยถมหลุมถมหลุม
สกิล
เก้าพันแล้ว ฮิว วางข้างครับฮิวได้ สามหมื่นสี่
แรงแรงเรือตีแรงแรง
แรงมากเลย
ได้เฟสจุด โอ้ย
อ่า
โอเคดี ดันเลยไหม เปิดห้าสาม ไม่ใช่แบบนี้นี่
สาม
ทิ้งมันเบิด
ผมได้ยินเสียงสะท้อนจากข้างนอกเปิดห้าหาสาม
สิบสาม
ปล่อย
สิบห้า
สามที่
ยี่สิบเก้ามิ
อือหือ เกือบเต็มดอกเกือบเต็มดอก
สาม
นะครับ
อย่างน้อยก็ดีกว่าสามสอง
หนึ่ง
แม้จะตายไปแล้วก็สามสอง
สกิลเลนอากาศสองใบ สี่ ห้า
อื้อหือรอบ
โอ้สองร้อยมา
รอบนี้มันมีเหลืองเหลืองมาแลบๆมาด้วย
นี่แกมันต้องใจ
ดอกสิบสาม สกิลตัวจากดอก
แข่งมันมีกันอยู่นะ
ทิ้งมือหนึ่ง
มามาอยู่เย่ห้าสิบ
skill active
ผู้แล
จะ
จากดอก
คะแนนถึงได้มีอะไรอยู่
ได้กล่อง คอเกณฑ์หนึ่งได้
ให้นะครับว่า
ดอกมากกว่าสิบสิบใบหรือมากกว่าคออะไรก็ได้
แสดงมา
เรือมาอีกแล้ว
แต่ได้ใจพี่บอลลงให้หน่อยคนนั่นสิ อายุตัวลงพี่ยังไม่ได้ส่ง ยังไม่ได้ส่งนี่ให้นะโอโม พี่แยกไว้พี่ขอโทษด้วยพี่จำผิดเดี๋ยวถามเพิ่มอีกใบนึง
สองหมื่นเก้าครับตีแวนกัน
เอง บอกในแชทมาเดี๋ยวถามให้ใบมาเอาอะไรว่ามา
เข้าแวน
โอเคนะอายุ
จั่ว
ทำไมไม่ dark ครับไม่เข้าใจ
พี่บอกไว้ใจคนอื่นไปแล้ว
สี่ครับสกิลบ้านหนึ่ง
ใครเนี่ยทำไมไม่ dark เนี่ยคุณศิลสิทธิ์เอ๊ะ
รู้มากห้า ห้าสิบไม่รู้ได้ไงวะ
ใครกันเนาะ เชียร์แกนบูครับคุณณัฐพล อ่าเชียร์แกนบู
ตาคุณแพงตัวแบง
พ่ออยู่ไหนวะ
อันนี้ เมื่อ เมื่อกี้ไอ้ฟ้ามันตัดให้ผมออกมา
พ่ออยู่ไหนวะ
โอเค
โอเค รู้ว่ามันอยู่ในห้อง
สกิล มาหนึ่ง แล้วก็ได้ลง
อ่าตามหาแมวกันนิดหน่อยเจอแมวแล้ว
ขอได้จากดอก
อื้อหือมาแล้วตั้งตั้งขบวน
เปลี่ยนไปนี้ด้วย สิบสองครับ
ชิคก่อน
เอาเปลี่ยนตัวใช่ป่ะ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
วันได้เข้า
ตอนนี้มันยี่สิบห้าครับตอนยืนสอง
อืมกระดิก
ยี่สิบเก้าตีแวน จบ ยี่สิบเก้าแวน ผ่านครับ
ฟาร์มเอาฟาร์ม
ชิคก่อน สตาร์ท
ห้าสิบบอกมาอ๋อก็พี่ จะไปหลอกมันห้าสิบก็พี่ตั้งเป็นผู้ดูแลไง
มือ
พี่ตั้งห้าสิบเป็นผู้ดูแล ไม่ยากเลยแค่นี้เอง
สิบใบ
เดี๋ยวแฟ้มมาก่อน ฟิวแฟ้มมาก่อน เดี๋ยวห้องน้ำปิดไฟได้ไหม ไฟป้อนจะตามแบบป้อน เอา
ขอกาสองใบ
เดี๋ยวฝนตก
สิบสามขอกาสอง
อ่ะเดี๋ยวดู
ใครเนี่ย
ไปเดียวไปเดียวไปเดียว
ครับบนมือ
ใช่ใช่
การดรอปครับเอาขึ้นมือครับ
อืม
ต้องโดนแต่งตั้งจากพี่พงษ์ใช่ครับต้องแต่งตั้งจากพี่ให้ยูพี่ยังไม่ได้ส่งโปรโมให้เลยนะ
สามสอง
พี่ส่งไปให้ขอโทษด้วยพี่จำผิดเดี๋ยวถามอีกใบแชทมาแล้วกัน
ยี่สิบสาม
นี่มามงก็เพียบเลย
สิบห้า
มีทริปเปิลไลน์ดับเบิลไลน์
ดับเบิล
เช็คสองได้นะครับเขาถามที่ต้นนะ ที่เขาถามก็คือเช็คกันกี่ได้นะครับเปล่าได้ข่าวลงรอบแรกเหรอ
สิบห้า
อืม
เอาเรื่องอะไรมาเล่นตาม
ลอนย่อง
มาเจนปะ
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
มาเจสบวกแสง
โอ้โหยังลงรอบแรกเลยเนี่ย
ออนซ้อมครับออนซ้อม
เอาไปอ่าที่ก่อน
คนที่แล้วแบบเนี้ย
มือ
มือสี่ใบ
ขอเช็คดรอปดรอป
ระฆังไม้ครับอ้นมือ
ไม่อยากออกไปซื้อแล้ว
สี่สาม
หาสิบทักมาพี่วิดีครับ มันเป็นจากพี่พงษ์ใช่ครับต้องแต่งตั้งกับพี่ก่อนครับ อยากได้ดูแลแบบห้าสิบต้องทำไงครับ ไม่ต้องทำไงครับ ไว้งั้นเลยครับคนเดียวพอแล้วเยอะ
เอาให้สุดเลยตอนนี้ ดูไม่เกิน
เช็คก่อน
ดูคอมเมนต์ด้วยป่ะ
เชียร์แกนบูอ่าเชียร์แกนบูคนเดิมคนดีคนเดิมเชียร์แกนบูนะครับ
อืม เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องแป๊บนะ
ทดสอบ
โอ้โห
ฟอนออกมาก็ร้องเลย
ยี่สิบสาม
โอ้โห
เดี๋ยวโยนเข้าไปหลังบ้านใหม่ดีกว่า
ปล่อย พลังแวนครับ
เริ่มมาต้องใช้ได้จริง
ห้ามพีจี
เท่าไหร่
ยี่สิบแปดสามสาม
มาแล้ว ตามที่ลุงคาดไว้บอกแล้ว ไม่ต้องงงใครๆก็คาดได้ น้องอะไรของน้อง
งั้นปล่อยเลย
ฮะ อยากไปหลังบ้านเหรอพ่อ
อืมไม่มี
หลังบ้านเหรอ
สามสาม อ่ะไม่ใช่ยี่สิบสาม
เร็ว
ครับ ผ่านเลย
การสองใบมันต้องคือต้องการสองใบทั้ง turn เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เออ
โอ้ย บนมือชัดๆจะสิบใบ
จากสิบใบเหลือสองใบ โอ้
มือกี่ใบครับ
คิดว่ารอดปะ
โห
โอ้ย
พูดอย่างนี้
เอาว่ะเอาว่ะ
ว้าว เด็ก
เล่น
ถม
โอ้ห้าใบ
สี่ ห้า
อือหือ
สกิลตัวจากดอกนะครับเรียงระบายโม่หนึ่งคาราชาสกิลเลยตอบอีกไป
มือไม่มีไม่เป็นไร กด skill จากดอก เอาไว้ข้างบนเอาไว้ข้างบน
อ๋อ
จะดอกเป็นมือ
อ๋อแต่เป็นเป็นมือ มือเป็นดอก อย่างนี้โอเคนะ
บอล กินภารกิจแล้ว บอลไปกดโค้ด ขอพักน้องนะ
ไม่ต้องคิดมาก
ครับ
ช้าอยู่แล้ว
อืม
แต่ตัวร้อยสิ พกทำอะไรอ่ะ ถ้าอยู่บอกทำไมคนดูเยอะจังครับ ดูอะไรวะ ดูดูแข่งการแล้วรู้สึก
โอเค
โดนกดดันแทนคนแข่งเลย
เหมือนกัน
อ๋อ
ขอคิดดูก่อน
ธรรมดาน้อยธรรมดามึงเยอะกว่านี้เมื่อก่อนเนี่ย
เออเออเออ
แค่นี้เองไม่กี่คนเองสี่ห้าคนเอง
คิดให้ดีๆแล้วกัน
นู่นข้างนอกเพียบเลยนู่นนู่น ข้างนอกนู่นน่ะ ใครโทรมา
อันนี้เสียงโทรตามสายได้ป่ะครับ ขอเพลงนะครับพี่ อยู่เก่า
นี่ชื่อเพลงอะไรวะ
เซตแยกใบ ซี พี ศูนย์เจ็ด กดที่มิ้นเลยครับอ่ามีคนถามมาเหรอ
ไม่รู้ มือสองใบ ใช่ จบไม่ได้ก็ตายใช่ไหม ยี่ห้า
เออยี่ห้า
พี พี จี ไม่กล้าฟอยไหมครับบอล
พี จี Mega Foil มีครับเดี๋ยวนะ
ไปเธอใช่ไหม
เข้ามาเทิร์น
เอาไปถ่ายมาบอล เอาแป๊บนึงครับเดี๋ยวลงให้
โอเค
อายุบอกเลยวะผู้ดูแลขอไม่ได้หรอครับ
ตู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 
ไอ้ห้าอยู่นี่เราหรือไม่ได้เอาห้าสิบคนเดียวดีแล้ว ถ่ายหรือว่าอะไรนะบอล
ตีสกิล
เดี๋ยวเราแป๊บนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เมก้านะครับ ไอ้มันเว้ยมันเว้ย
สกิลวัน ได้ลอง
นี่หนาวเนี่ยสั่นอย่างเงี้ย
ผมสะใจนิดนึง
เขย่าขาใช่ค่ะ
ผมชอบด้วย
เฮ้ยเด็กหมดเหรอ ไม่นะ
ไม่หรอก
สกิล จั่ว
คิดก่อน อ่านับพิกเกอร์หน่อยนะ ขอนับพิกเกอร์ คีย์สอง
อ่าแรง
นี่เหรอเนี่ย
ขอแยกที่
เมื่อกี้โจทย์ตัวไหนที่มาชี้ดิ
ตัวนี้
ดอไม่ใส่เศรษฐคีล้วน
อ้าวอ้าวทำไงล่ะโน่
รู้ได้ไง
เจอยังบอล
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
โอ้โห นี่ไง
อ้าวมีคนส่งมาแล้ว
นั่นเรสเดนนั่นนะ
อ่าโอเคครับ
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
ไม่รู้ก็บ้าแล้ว
กดที่ไม่เลยครับโอ้โหบอลช้ามาก
โอ้โหผมเครื่องเครื่องเก่าเครื่องไวถ่ายคลิปอยู่
ฮิว สามใบ
อ่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ
คลิ
ดอพีจี
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ของเมกานะครับ
ยังเหลืออยู่ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
สิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบสอง สามสอง
นี่มาปิดไฟไว้ปิดไฟกันอยู่
คิดก่อน
ปิดแป้งเลยกูเดินไปปิดเลย ใครบางงานเอาชีสมากินใกล้ๆกู ไอเชษ เดินผ่านไปแล้ว ช่วงนี้กูห้ามกินอะไรด้วยสิ ผลไม้ยังกินไม่ได้เลยตอนนี้โอ้ เห็นเบอร์เกอร์ชีสอ่าพี่จีครับ
โอ้โห
เงียบกริบ
เสียพีจีทำไมเนี่ย
อุ้ย
โอ้
เงียบกริบ
ไม่มันเลยอะ
นี่
สามเอ็ดครับ
ตีไปปล่อยหมดเลยอะ
อ่าปล่อย
คิดอ่ะ
ตีแวว
คิดเดียว
โอ้
มือ นับมือก่อนอยากรู้มือ
หก
เป็นเจ็ดใบ
เจ็ด
โอเคไปเลย
อ้าว final turn ไหมเนาะ
ผ่านนะครับ เอ่ออาจจะใช่ครับ
มีอาจารย์ด้วย
เฮ้ยเอ่อ
คนดูเต็มไว้กดดันไว้บอกแล้วมีกดดัน กดพีจีเรียกให้หน่อยห้าสิบจะซื้อไว้ ให้ห้าสิบกด ห้าสิบกดป่ะ เดี๋ยวนี้เวลาใครอยากได้อะไรเขาส่งนะแต่อยากได้เรียกห้าสิบกด
สไตล์
รอในมินนะจ้าไหนห้าสิบ รอไปก่อนพี่ดูกำลังมันกำลังจะ กำลังไคลแม็กแล้ว
มาทิ้งไว้บวกได้
อื้อหือไปด้วย
คิดก่อน
พี จี สามใบจบ ผมมีข้ามเทิร์นครับ
อืม ญี่ปุ่นไม่ต้องหวังแล้วไปเลย สิบห้า
สิบห้าครับกี่ได้ครับ
สามได้
สามได้นะครับ
สามเอ้ยสี่สอง
เท่าไหร่นะ
สามได้
สี่สองสามได้
อืม
โอ้โอ้
ฮิวฮิวทิกเกอร์ไม่ใช่
โว้ โว้
โอ้ย
งานงอกแล้วมึง
แปลงร่าง
ไว้เลยห้ามพิจิ ยี่แปดสามสามสี่สาม
โอ้ยสี่สามเยอะกว่าเมื่อกี้ว่ะ เยอะจังอะ
โกง
กี่ได้
สองได้
สองได้ครับ
นี่ไงก็ไม่ออกเมื่อกี้ก็หลอก
นี่หลอกหลอก หลอกหลอก
ข้างตีอะไรบ้าง
สิบแปดยี่แปด อ่าสามสาม
งั้นปล่อยแวนนะ
เฮ้ย
คิ คิ
โอ้โหเต็มดอก
อ๋อ เฮ้ยมันต้องมีบ้างดิ
โอ้ย
อ่าจบเกมครับ มาตบด้วยห้ามพีจีนี่เองเอาละ เฮ้ย วิวไปวิวอยู่ไหนวิว
บึ้ม
มาจับกล้องดิ
จับได้ไหม
โน่ถ้าไม่ได้คีมึงตายไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าผมว่ามันต้องออกแล้วล่ะ
ไม่ได้คีมึงตายกูบอกเลยมันกาดได้ทั้งมืออะ
ที่ผมรอดได้ก็ดีแล้ว
โอ้ยถ้าไม่คีมึงหลับเลยกูบอกเลยเนี่ยแต่ห้าใบมันต้องคีมานะ
ใช่ครับ ถ้าไม่ออกเลยก็เกินไป
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ โอม กาดไม่พอกินเนี่ย พอไหม
คือถ้าไม่พอตรงแหวนครับ
ไม่พอตรงแวน เสียดายนะ กาดต้องเมื่อกี้ตีเท่าไหร่นะโน่
เอ่อยี่สิบแปดบวกห้าสามสามสี่สาม
สี่สามก็ต้องกาดสี่ห้าเป็นอย่างน้อยก็ต้องกาดอย่างน้อยสองได้นะ
ยิงมาทำพีจีใช่ป่ะ
ครับ
ต้องหน้าพีจี โอ้ เอาละเดี๋ยวจะไปแล้ว โอเคแล้วก็ ลำลาด้วยจีโน่ไป